สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวันนี้ เราจะมาพูดถึงพฤติกรรมเล็กๆ ที่สามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ บางครั้งการปรับเปลี่ยนแค่เรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวันก็สามารถสร้างความสุขและพลังบวกให้กับเราได้อย่างมาก ถ้าอยากรู้ว่ามีพฤติกรรมอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยจิตใจที่ดี เริ่มต้นวันด้วยการให้เวลากับตัวเองสักครู่เพื่อคิดบวก และขอบคุณสิ่งที่เรามี การทำแบบนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แต่ยังช่วยให้เรามองเห็นโอกาสและสิ่งดีๆ ในแต่ละวัน ซึ่งสามารถสร้างพลังบวกให้เราตลอดวัน เริ่มจากการหายใจเข้าลึกๆ แล้วคิดถึงสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ ลองคิดถึงสิ่งที่อยากทำให้สำเร็จในวันนี้ โดยเริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ สอง การตั้งเป้าหมายและวางแผนการทำงาน การตั้งเป้าหมายทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ช่วยให้เรารู้สึกว่าเรามีทิศทางในชีวิต และการทำตามแผนช่วยให้เรารู้สึกว่าเรากำลังขยับเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น เขียนเป้าหมายลงในกระดาษเพื่อช่วยให้เราชัดเจนกับสิ่งที่ต้องการ วางแผนการทำงานในแต่ละวันและทำตามขั้นตอนที่วางไว้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ สาม การใช้เวลาอย่างมีคุณภาพกับคนที่รัก การใช้เวลาให้กับครอบครัวหรือเพื่อนที่รัก ช่วยสร้างความอบอุ่นและความสุขในชีวิต ความสัมพันธ์ที่ดีไม่เพียงแต่ช่วยเติมเต็มความรู้สึก แต่ยังเป็นกำลังใจให้เราผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ การใช้เวลาอย่างมีคุณภาพกับคนที่รักนั้นช่วยสร้างรากฐานของความสุขและความมั่นคงในชีวิต การฟังเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการสร้างความใกล้ชิด การฟังอย่างตั้งใจโดยไม่ใช้โทรศัพท์หรือคิดเรื่องอื่นๆ จะทำให้คนที่เรารักรู้สึกว่าเราให้ความสำคัญและใส่ใจกับเขาอย่างแท้จริง การฟังไม่ใช่แค่การได้ยิน แต่เป็นการเปิดใจเพื่อเข้าใจความรู้สึกและความต้องการของเขาด้วย ซึ่งจะช่วยสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นค่ะ การทำกิจกรรมร่วมกันเป็นการสร้างความทรงจำที่ดี เช่น การทำอาหารทานด้วยกัน ออกไปเที่ยว หรือแม้แต่การดูหนังในบ้านก็สามารถสร้างความใกล้ชิดได้ การทำกิจกรรมร่วมกันจะช่วยให้เราได้พูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น รวมถึงเสริมสร้างความผูกพันที่มีต่อกัน เป็นวิธีที่ทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับคนที่เรารักในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น บางครั้งการแสดงออกถึงความรักและห่วงใย เช่น การพูดคุยด้วยความเอาใจใส่กอดกัน หรือแสดงความยินดีในช่วงเวลาที่ดี ก็เป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้น การแสดงออกนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นการทำอะไรใหญ่โต แต่เป็นการแสดงออกเล็กๆ ที่สม่ำเสมอจะช่วยให้เรามีความสุขในการอยู่ร่วมกันและเข้าใจกันมากขึ้น เมื่อคนที่เรารักต้องการความช่วยเหลือหรือกำลังเผชิญปัญหา การที่เราอยู่ข้างๆ และพร้อมให้การสนับสนุน เป็นสิ่งที่ช่วยให้เขารู้สึกมั่นใจว่าเขาไม่ต้องเผชิญอุปสรรคเพียงลำพัง การเป็นกำลังใจและให้การสนับสนุนในยามที่เขาต้องการจะสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงขึ้น การให้เวลากับคนที่รักโดยไม่มีเงื่อนไข เช่น ไม่คาดหวังว่าจะต้องได้รับสิ่งตอบแทนใดๆ เป็นการแสดงออกถึงความรักและการยอมรับในตัวเขาอย่างแท้จริง เราสามารถอยู่ข้างๆ ฟังเขา ทำกิจกรรมด้วยกัน หรืออยู่ในช่วงเวลาแห่งความเงียบที่สบายใจ ซึ่งเป็นการสร้างความผูกพันที่อบอุ่นใจ คำชมเล็กๆ ที่มาจากใจสามารถสร้างความรู้สึกดีและความสุขได้มากมาย เช่น การชื่นชมในความพยายาม ความสำเร็จ หรือบุคลิกที่ดีของเขา เป็นสิ่งที่ทำให้คนที่เรารักรู้สึกมีคุณค่าและมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น การยกย่องกันอย่างจริงใจจะเสริมสร้างความสัมพันธ์และเพิ่มพูนความสุขในการใช้ชีวิตร่วมกัน สี่ การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการพัฒนาทักษะต่างๆ ช่วยให้เรารู้สึกมีคุณค่าและมีกำลังใจ การเรียนรู้ที่ไม่หยุดยั้งยังช่วยเพิ่มโอกาสให้กับเราในเรื่องงานและความก้าวหน้าในชีวิต ลองหาคอร์สออนไลน์หรือการอ่านหนังสือที่สนใจ ตั้งเป้าหมายในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างน้อยเดือนละครั้ง เพื่อสร้างความก้าวหน้า ห้า การดูแลสุขภาพกายและใจ สุขภาพที่ดีเป็นพื้นฐานสำคัญในการทำให้เรามีความสุขและมีชีวิตที่เต็มไปด้วยพลัง การดูแลสุขภาพกายและใจ เช่น การออกกำลังกายหรือการทำสมาธิ ช่วยให้เรามีสภาพร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่สงบ วางแผนการออกกำลังกายประจำสัปดาห์ เช่น การเดินวิ่งหรือโยคะ ทำสมาธิวันละ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อให้จิตใจสงบและพร้อมที่จะรับมือกับปัญหาในชีวิต หก การคิดบวกและมองโลกในแง่ดี การคิดบวกและการมองโลกในแง่ดีช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้น การปล่อยให้ตัวเองเครียดกับปัญหาหรือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเพียงเล็กน้อย อาจทำให้เราหมดกำลังใจได้ การคิดบวกช่วยให้เรามองเห็นทางออกและมีกำลังใจในการดำเนินชีวิต เมื่อเกิดปัญหาให้ถามตัวเองว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากสถานการณ์นี้ ลองฝึกคิดบวกและพูดกับตัวเองในแง่บวกในทุกๆวัน เช่น เราทำดีที่สุดแล้ว หรือเราเชื่อว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้น การคิดบวกและมองโลกในแง่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญและมีพลังอย่างมากต่อความสุขและความสำเร็จในชีวิต การมีมุมมองเชิงบวกทำให้เรารู้สึกสบายใจ และมีความมั่นใจในการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ การคิดบวกไม่ได้หมายความว่าเราต้องมองข้ามปัญหา แต่เป็นการเปิดใจเพื่อหาวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้น การคิดบวกสามารถพัฒนาและฝึกฝนได้ โดยเริ่มจากสิ่งง่ายๆ เช่น การพูดกับตัวเองในเชิงบวกเมื่อเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบาก ตัวอย่างเช่น เมื่อเราทำผิดพลาด แทนที่จะตำหนิตัวเอง เราสามารถมองมันเป็นบทเรียนและบอกตัวเองว่า ครั้งหน้าเราจะทำได้ดีขึ้น หรือเมื่อมีอุปสรรคในงานที่ทำ เราสามารถตั้งคำถามว่า เราจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ การมองโลกในแง่ดีเช่นนี้จะช่วยให้เรารู้สึกมีพลังในการเดินหน้าต่อ และเพิ่มความสามารถในการแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ การคิดบวกยังช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เพราะคนที่มีทัศนคติเชิงบวกมักจะสามารถสร้างบรรยากาศที่ดีและเป็นมิตรได้อย่างเป็นธรรมชาติ การมองโลกในแง่ดีจะทำให้เรามองเห็นความดีและความงดงามในทุกๆสิ่งแม้ในวันที่เลวร้าย การฝึกฝนการคิดบวกและการมองโลกในแง่ดีเป็นทักษะที่ควรพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพราะมันจะช่วยสร้างความสุขและความพอใจในชีวิต ทำให้เรามีกำลังใจในการเผชิญหน้ากับชีวิตในทุกๆวันอย่างเข้มแข็งและมองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น เจ็ด การให้ความสำคัญกับการพักผ่อน การพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญที่หลายคนมักละเลย การพักผ่อนให้เพียงพอทั้งการนอนหลับที่ดีและการทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายจะช่วยให้ร่างกายและจิตใจฟื้นฟู พร้อมรับมือกับความเครียดในแต่ละวัน ตั้งเวลาเข้านอนและตื่นนอนให้สม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายปรับตัวได้ดี ใช้เวลาในวันหยุดหรือช่วงพักผ่อนทำกิจกรรมที่เราชอบ เช่น อ่านหนังสือดูหนัง หรือฟังเพลง เพื่อช่วยให้เราผ่อนคลายอย่างเต็มที่ การพักผ่อนมีบทบาทในการช่วยให้ร่างกายและจิตใจฟื้นฟูสภาพ ทำให้เรามีสมาธิในการทำงานและมีพลังงานในการเผชิญหน้ากับชีวิต การพักผ่อนช่วยลดความเครียดและป้องกันปัญหาสุขภาพต่างๆ เช่น โรคหัวใจและความดันโลหิตสูง เมื่อเราพักผ่อนเพียงพอ ร่างกายจะสามารถฟื้นตัวจากความเครียดและความเหนื่อยล้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้น ทำให้เราป่วยน้อยลงค่ะ การนอนหลับที่ดีคือการพักผ่อนที่สำคัญที่สุด การนอนหลับเพียงพอทำให้ร่างกายสามารถฟื้นตัวได้เต็มที่ การนอนหลับลึกช่วยในการปรับสมดุลฮอร์โมนและช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น การนอนที่เพียงพอจะช่วยให้เรารู้สึกสดชื่น มีสมาธิและความจำดีขึ้น รวมทั้งช่วยให้เรารับมือกับความเครียดได้ดียิ่งขึ้น การแบ่งเวลาพักผ่อนระหว่างวันเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ร่างกายได้ผ่อนคลายจากการทำงานต่อเนื่อง การตั้งเวลาเป็นช่วงๆ เช่น การพักสั้นๆ ห้าถึงสิบ นาทีทุกๆ ชั่วโมง หรือการหยุดพักกลางวันเพื่อลงไปเดินเล่นสั้นๆ จะช่วยให้สมองรู้สึกสดชื่น และลดความเหนื่อยล้าสะสมในระหว่างวันได้ดี การสร้างสภาพแวดล้อมที่สงบเงียบและเหมาะสำหรับการพักผ่อนมีความสำคัญมาก ลองจัดห้องนอนให้ปลอดโปร่ง จัดเตียงให้สะอาด และลดแสงและเสียงรบกวนเพื่อการนอนหลับที่มีคุณภาพ นอกจากนี้ในการพักผ่อนระหว่างวันควรหาที่เงียบสงบ เช่น การหาที่นั่งพักในสวนสาธารณะหรือพื้นที่ที่ไม่มีการรบกวน จะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้ดีขึ้น การฝึกสมาธิและการทำโยคะเป็นวิธีที่ดีในการผ่อนคลายจิตใจและร่างกาย การฝึกสมาธิช่วยลดความเครียด ช่วยให้จิตใจสงบและทำให้เรามีสติมากขึ้น การทำโยคะยังช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมรับมือกับความเครียดในชีวิตประจำวันได้ดียิ่งขึ้น การพักผ่อนไม่ได้หมายถึงเพียงการนอนหรือหยุดทำกิจกรรม แต่ยังหมายถึงการปล่อยวางจากความคิดที่ทำให้เครียด การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและไม่ยึดติดกับความผิดพลาดหรือปัญหาช่วยให้จิตใจเราเบาขึ้นและมีสมดุล การฝึกฝนการปล่อยวางเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเพิ่มความสงบสุขและทำให้เราพักผ่อนจากภายในได้อย่างแท้จริง การรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หากเราทำงานมากเกินไปโดยไม่พักผ่อน เราอาจพบกับอาการเหนื่อยล้าทางกายและใจ ลองวางแผนจัดสรรเวลาให้ชัดเจน เช่น การกำหนดเวลาในการทำงานและเวลาพักในแต่ละวัน การรักษาสมดุลนี้จะช่วยให้เรามีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานและพร้อมที่จะเผชิญกับวันใหม่อย่างสดใส แปด การรู้จักให้อภัยและปล่อยวาง การเก็บความโกรธหรือความเสียใจจากอดีตไว้มากเกินไป อาจทำให้เราทุกข์และไม่มีความสุข การเรียนรู้ที่จะให้อภัยและปล่อยวางจะช่วยให้จิตใจเราสงบและมีพลังบวกมากขึ้น ลองถามตัวเองว่าเรายังต้องการเก็บความรู้สึกนั้นไว้หรือไม่ ถ้าไม่ก็ปล่อยมันไป ฝึกการให้อภัยทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น ให้เป็นการก้าวข้ามอุปสรรคทางจิตใจ การรู้จักให้อภัยและปล่อยวางเป็นศิลปะที่ช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบและเบาสบาย การให้อภัยไม่ใช่เพียงแค่การลืมเรื่องราวหรือความผิดพลาดของผู้อื่น แต่เป็นการยอมรับและปล่อยให้สิ่งที่เกิดขึ้นผ่านไปโดยไม่ยึดติด ความเครียดและความทุกข์มักเกิดจากการที่เรายึดมั่นกับอดีตหรือความผิดพลาด การให้อภัยทำให้เราไม่ต้องแบกภาระทางอารมณ์ และช่วยสร้างพลังบวกให้กับตัวเอง การปล่อยวางยังเป็นการให้อิสระแก่จิตใจ การปล่อยให้สิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้หลุดออกไปช่วยให้เรามีพื้นที่ให้กับสิ่งใหม่ๆ ในชีวิต เช่น หากเรายึดติดกับความผิดพลาดในอดีต เราจะพลาดโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง การฝึกปล่อยวางทำให้เราไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่ไม่สำคัญ และเปิดโอกาสให้เรามีความสุขกับปัจจุบัน วิธีการฝึกให้อภัยและปล่อยวางเริ่มได้จากการเข้าใจว่าคนเราทุกคนมีข้อบกพร่อง การพยายามมองมุมมองในเชิงบวก หรือการเห็นอกเห็นใจในตัวผู้อื่นจะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายและเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น การฝึกฝนนี้ต้องอาศัยเวลาและความตั้งใจ แต่ผลลัพธ์ที่ได้รับจะทำให้จิตใจเราเบาสบาย รู้สึกอิสระจากความทุกข์ และทำให้เราเติบโตได้อย่างสงบสุข เก้า การบริหารการเงินให้เหมาะสม การจัดการการเงินอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้เรามีชีวิตที่มั่นคงและไม่มีความกังวลทางการเงิน การวางแผนการใช้เงินอย่างชาญฉลาดจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จและบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ จัดทำงบประมาณรายเดือนและบันทึกการใช้จ่ายเพื่อตรวจสอบการใช้เงิน เรียนรู้วิธีการออมและการลงทุนเพื่อเพิ่มรายได้และสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต การบริหารการเงินให้เหมาะสมเป็นทักษะสำคัญที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่มั่นคงและไม่ต้องกังวลเรื่องเงินในอนาคต การจัดการการเงินอย่างดีช่วยให้เรามีเงินเพียงพอสำหรับความจำเป็นพื้นฐาน รวมถึงมีเงินสำรองเพื่อใช้ในยามฉุกเฉิน การจัดการเงินเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจกับรายรับและรายจ่ายของตนเอง ซึ่งจะช่วยให้เรารู้ว่าเงินไปอยู่ที่ไหนบ้าง และสามารถปรับปรุงพฤติกรรมการใช้จ่ายได้ หนึ่งในวิธีที่ช่วยบริหารการเงินอย่างมีประสิทธิภาพคือการจัดทำงบประมาณรายเดือน โดยแบ่งสัดส่วนของรายได้ออกเป็นหมวดหมู่ เช่น ค่าใช้จ่ายประจำเดือน ค่าอาหาร ค่าเดินทาง และการออมเงิน การมีงบประมาณช่วยให้เรามีความชัดเจนเกี่ยวกับรายจ่าย และสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้ดีขึ้น อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือการออมเงิน การออมเงินไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีเงินใช้ในยามจำเป็น แต่ยังเป็นพื้นฐานในการลงทุนและสร้างความมั่นคงทางการเงิน การแบ่งเงินออมไว้ในรูปแบบต่างๆ เช่น การออมในบัญชีออมทรัพย์ หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ เป็นวิธีที่ดีในการสร้างเงินสำรองสำหรับอนาคต นอกจากนี้ การเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุน เช่น หุ้น กองทุนรวม หรือตราสารหนี้ สามารถช่วยให้เรามีโอกาสเพิ่มรายได้และเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว การบริหารการเงินที่ดีต้องอาศัยความมีวินัยและการวางแผน แต่ผลที่ได้รับคือความสบายใจและความมั่นคงที่จะทำให้เรามีอิสรภาพทางการเงินและมีความสุขในชีวิต สิบ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีรอบตัว สภาพแวดล้อมรอบตัวส่งผลต่อความสุขและพลังของเรา การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นระเบียบและเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจจะช่วยให้เรามีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆ ทำความสะอาดบ้านหรือพื้นที่ทำงานให้เรียบร้อยและเป็นระเบียบ ตกแต่งพื้นที่ที่ใช้อยู่ประจำด้วยสิ่งที่ทำให้รู้สึกดี เช่น ต้นไม้ ดอกไม้ หรือรูปภาพที่ให้กำลังใจ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีรอบตัวมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความสุขและพลังบวกให้กับชีวิตเรา สภาพแวดล้อมรอบตัวเรามีอิทธิพลต่ออารมณ์ ความคิดและความรู้สึกในทุกๆวัน การสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและลดความเครียด ช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจและพลังบวกมากขึ้น การเริ่มต้นจากสภาพแวดล้อมภายในบ้านและที่ทำงาน การจัดพื้นที่ให้สะอาดและเป็นระเบียบจะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายและสบายตา การเพิ่มองค์ประกอบที่ทำให้รู้สึกสดชื่น เช่น การวางต้นไม้ในที่ทำงานหรือที่บ้าน ไม่เพียงแต่ช่วยปรับสภาพอากาศให้บริสุทธิ์ขึ้น แต่ยังเพิ่มความรู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติและช่วยลดความตึงเครียดได้ การตกแต่งพื้นที่ด้วยสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ เช่น รูปภาพที่ชอบ คำคมที่ให้กำลังใจ หรือของที่มีความหมายพิเศษ เป็นวิธีที่ดีในการเพิ่มพลังบวกให้กับสภาพแวดล้อม นอกจากนี้ การเลือกใช้แสงสว่างที่เหมาะสม เช่น แสงธรรมชาติหรือแสงไฟที่อ่อนนุ่ม ยังช่วยให้เรารู้สึกสงบและมีสมาธิได้มากขึ้น การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีไม่ได้หมายถึงเพียงแค่พื้นที่ทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคนรอบข้างที่เราอยู่ด้วย การใช้เวลาร่วมกับคนที่มีพลังบวก คอยสนับสนุนและให้กำลังใจ จะทำให้เรามีแรงจูงใจในการพัฒนาตัวเองและมองโลกในแง่ดีมากขึ้น สภาพแวดล้อมที่ดีจึงเป็นรากฐานของชีวิตที่มีความสุขและความสำเร็จในทุกๆด้าน จบแล้วค่ะกับพฤติกรรมที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น หวังว่าทุกคนจะลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ แล้วพฤติกรรมไหนที่ทุกคนรู้สึกว่าได้ผลที่สุด ลองมาแชร์ให้ฟังกันในคอมเมนต์หน่อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ในคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
คุยเพลินปั้นยิ้ม